สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสามคนวันนี้
บ่น้องน้องสนแจเคยบ่มีหยังมี
ฮะ
ดารามาดำนา
ต้มต้นไม้ของตอกแหละ
โอ้ดาราลำนาดาวมหาลัยบ่
เดี๋ยวบ่อะไร
เต็มที่แล้วมื้อนี้
มายังอะนะ
มีของมื้อนี้มีของ
ป้า
บ่น้องสนแจเคยว่าน้องสนบ่
ไปไป
เต็มที่เลยมื้อนี้
ป้ามวยมวยเพื่อฮอดนี่พอแห้งนะพี่น้องเลยนะ
ไปปลูก
อ่า
อันนี้จะไปปลูกอยู่อยู่หน้าเจ้าอะไรเดี๋ยวไปปลูก
อันนี้โอ้
อ่า
ไปไปสัน
มาแต่เฮือนพ่อครับ
โอ้มันนี่สิแดดมาจักดอกมันนี่
บ่ว่าซื้อซอยเจ้าก็ได้นะ
บ่บ่เป็นหยังลุงย่างไปแล้วเฮาถือก็ได้
นั่น
เฮาถือก็ได้
ให้เบาแนวเด้
หันให้ลูกสาวถือหันให้ลูกสาวถือได้
มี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 
หึ
บ่เต็มมานำ
ถ้าผู้นางมีถอดเกิบให้มีไผในถอดเกิบมันนี่ อ้าว ฮะยินแห่เอา พี่พี่
เออวิธีลงได้
<laughs> ทางบ้านสิเมื่อบ้านนี่เลยนะ
เป็น ไก่ชามใส่
เจ้าเด้ผู้มากินน้ำ
กินแล้วค่อยกินน้ำล้างกูเก็บเนี่ยแล้วมันบ่มีหม่องนั่งเลยเด้
กินรถไป
สบายดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนสบายดีเด้ออยู่ทางหลังเด้อ
เออสบายดีวันนี้ก็
สบายดี
ลุงน้อยเดินทางไปดำนาซอยสมุน
เบิ่งเด้อ มื้อที่สองเนาะลุงเนาะ
เออมื้อที่สองเออ
เอ้ย
คือว่าแล้วบ่เห็นก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ
โดยมาจากคนมื้อนี้ลุง
มื้อนี้ประมาณสิบสอง สิบสามเนี่ยน้อยไล่พิษก็บ่จัก
ขาดปูปลาบ่มื้อนี้
สิบสามนี่แหละ แม่น
ปูปลาแล้วเมื่อยบ่มื้อนี้เนาะ
จักลุงน้อยก็บ่ฮู้เนาะ
อ๋อไผก็บ่ได้ปลุกแล้วบ่
โยนคนละเฮือน
โอ้มื้อนี้สมุดบ่ได้ไปน้ำพี่น้องเว้ยตลาดให้ลูกชายไปรัดเอา ได้สิบสามคนว่าซั่นอยู่ทางหลังจักมีไผแน่
โดยบ่เพื่อไว้ให้นะ
อ่า อยู่ทางหลังมีน้องมวยบ่น้องเมย์น้องไม้บ่พัดแม่มวยแม่นบ่
โดย
สะฝนแม่อุสา แล้วก็ ไผอีก อ่าลุงแม่พ่อน้องมีแม่น้องมีเนาะ
เออน้องเมย์
อ่ารวมเบิดสิบสามคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ไปรับเอาคือเก่าคือเดิมย่างไปคือเก่าเมื่อยบ่เมื่อคืนนี่ เมื่อนอนเจ็บกระดูกกระเดี่ยวแม่นบ่
บ่ธรรมดาธรรมดาบ่ได้เจ็บหยัง
โดยโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ วันนี้ก็ ไปซื้อแนวกินเนี่ยเบิดหลายเติบอยู่ ซื้อซีดคือเก่าแล้วก็ซื้อหน่อไม้แน่แกงแล้วก็ตอนเช้าก็มีปิ้งไก่ กินข้าวเช้าแล้วก็ถึงจะได้ลงเฮ็ดเวียก อ่าเดินทางกับไกลเนี่ยพี่น้องเฮามาลงเฮ็ดเวียกกะเพื่อจะได้ลงกับเก้าโมงแหละมื้อนี้เลิกขึ้นประมาณสิบสองโมงเนาะมื้อนี้ลูกน้อยเนาะโอเคบ่ดินเฮก็อ่อนได้เจ้าว่า
โดยโดย อ่อนนะที่ให้เขาอ่อนโอ้อ่อนคักกะลีทุกคนว่าตั้มกินลุงน้อยเอออ่อนแต่เจ้าเนาะก็อ่อน้อะไรข่อย
<laughs> พักได้ลุงหน่อยวะ โอ เด้ยเด้ยเด้ย
เขาว่าอยาอ่อนก็อยู่ในใจข่อยว่า
อ่ะ โอ้อ่อนกันอยู่ในใจ
ก็อ่อนแท้ไหน
แข้งอะเว่าแล้วอ่อนพุ่นอยู่ในใจ
แข็งนะบอกว่าแล้วที่
บ่แม่นก็อ่อนอะไร
ลงไปซอยแล้วนี่ให้นี่โอ้แล้วเลย
ผมมีหนาลงแน่เนาะอ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวสมุนสิกลับกล้องก่อนบัดนี้วันนี้ใครในทางมันก็อยากแห้งแน่แล้วพี่น้องว่าเมื่อคืนนี่ฝนบ่ได้ตกเมื่อคืนนี่ ฝนอ่ะ
เออชมเป็นเอื้อยสิเจ้า
ทางเบอ ร์
ของเราของเราจะเป็นน้องอี
แม่น
แสดงทึกแล้วจะเอาห้องลุงก็ทึกแล้วลุงน้อย
เด้ย
เออเออ
<laughs> มีน้องอนนท์
บ่บ่เขา เออนะเขาก็บอกว่า
อ่ะพี่น้องจักหน่อยก็ฮอดทางเวเนาะจักหน่อยก็พูดแหละ อยู่ทางก้นรถผู้ก็เต็มอยู่พี่น้องเอ้ยฮอนลงได้มื้อนี้ ฮอดทางเวแล้วจื้ออยู่ว่าลุง
จื้อเขาแล้วข่อย
ว่าอ่าลงกันบ้านนี่
จื้ออยู่อ่าน้อง
อ่ะยังไง
เข้าไปตรงนี้เลย
อืม เป็นจังได้ สบายดี
สบายดี
สบายดีโอ้วันนี้มีแต่ผู้สาววันนี้
โดย นี่ผู้สาววันนี้
สิแล้วไว้อยู่แล้ววันนี้
เกียร์สดได้เปิดสดท่านเปิดคุณแต่ละคน
ฮะ
หนู
เลย
ว่า
ดาว
ฮะ
หนูดาว
นู่นนะ
ลงนี่
ลังนี่แล้วยางเขาแล้ววันนี้
เอาฮอดแล้วบ่นี่
เมารถ
เมารถเนี่ยลงแล้ววันนี้
บุญเขาจนเอลสิฮัก
เดี๋ยวสิฮักอ้าวเอาค่อยๆค่อยๆเออ
มื้อนี้มีผู้มื้อนี้มีผู้บ่าวมานำมาต้องย่าน
บ่
แม่มีแฮงยาวๆ
เมื่อวานนี่ อ้า
เห็นจ้ะ
เดี๋ยวลงก่อน
เขาลงนะ เห็นบ่พักก็จะมีแฮง
เอาหันหน้ามาเอาขาดผู้หนึงมื้อนี้ปูปลาเด้
ขาดปูปลาแต่เพิ่มสี่ได้ไหมบุญ
มาเพิ่มห้าที่เพิ่มห้า มาห้าขาดหนึ่งมันยังว่าพัดอ่ะนะ
วัยรุ่นขับรถมาแล้ววัยรุ่น
โอ้กาแฟ
เจ็บเบิดเจ็บเพียเด้
กาแฟมานะ
เจ็บเอว
แม่บุญเกียมหาหงหมอไปถ่าย
เอาเว้ย ไอ้ต้นมาสิเอาต้นคุมนี่มาก่อนสิฮอดว่าซั่น ป้าหลายแนวเด้อพี่น้องเอ้ย ป้าได้ถงยังเฮ้ยนี่ถงขนม
ใช้เครื่องของเราหมดแล้วบ่
ไม่แจกเอาไม่มาทำเลย
อ่ะ มันนักได้ล่ะนะ เบิ่งเอาลงมาซอยกันหิว
มาน้อยซื้อซอยมา
เด้อ ไอ้ยังพกยังตัวนี้พกขนม เอาลุงน้อยบ่ลุงน้อยมักตัวนี้นะ
ไม่มักเดียว
เออมาตัวนี้น้อยมาตัวนี้ซื้อตัวนี้ให้
เอาถุงเวมาล่ะเอาลงมามังไม้
อาขอบใจไปอ่ะ
เดี๋ยวเข้าไปแล้ว
มังไม้มีสองถุง
ว้าวมีหลายคนในบ้าน
หิวไปแล้วเอา เอาเอาไป ใส่ใส่
เอาเพชรมึงซื้อนะเออซื้อแล้วบอกเออนะ
ใส่หิวไปเลย พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งนับเบิ่งมานี่
มานะมา
เบิ่งเบิ่งหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสามคนมานี่
บ่น้องน้องสนแจเคยบ่
ญาติพูดได้
ฮะ
มีหยังมีต้มต้มไม้พวกตอก
ดารามาดำนาบ่ต้องญาติ
โอ้ดาราลำนาดาวมหาลัยบ่
เดี๋ยวบอกอะไร
เต็มที่แล้วมื้อนี้
มายังอะนะ
มีของมื้อนี้มีของ
ป้า
เบิ่งน้องสนแห่เคยว่าน้องสนบุญ
ไปไป
เต็มที่เลยมื้อนี้
ป้ามวยมวยเพื่อฮอดนี่พอแห้งแน่เนาะ
ที่เนาะบ่คือคนมาดำนาจังซี่
เป็นได้บ่พัด
คือคนไปทำงาน
ลุงน้อย คันเจ้านักเจ้ากระแจกไปเลยน้ำน่ะ
เออมามามา
มายืนมายืนมันยังอีหล่าอันนั้น
ขายกระเปียกกันมันฮอดใจ
โอ้ยเนาะตายแล้ว
โอ้ ยน้องมวย
เอออีแหละเอาอย่ามองหามันเลย
อย่าหมองเด้
มาพี่กันบักล่ะเอาน้ำกันน่ะกินน้ำกัน
นี่ได้เอ็มร้อยบ่
แจกกันก่อนมันจัง
เอา
เอาน้ำเอาน้ำ
เอาอันนี้เอา
หันมาพี่
อันนี้มายังสนผัดเด้
มาสปเช่ อันย่างมันน่ะแม่บ่มีขาบ่
เบ้อเอิ้นผู้บ่าวก็ได้
ไอ้พี่เจ้าย่างพี่เจ้า
ผู้เชียงเพิ่นเอิ้นผู้บ่าวฮะลบมาบ่มีขาบ่ว่าซั่น
คนละกล่องเออคนละกล่องเลยแจกไปเลยผัดเด้
เอ้ามีแต่คนเมาเหล้าวันนี้มวย ไป
บ้านไหนไหนกระเต็บมา
ป้า
ไหนอยู่ได้เลย
ไปวันนี้ล่ะ หานั่งย่างเศร้าเมื่อยไปน้ำ โอ้ยเนาะไปตลอดบ่เด้มื้อนี้
ขาย ขายกระเปียกครับ
อันนี้แล้วเพิ่นบ่ให้กินเหล้าเนาะ
ป้ายังกินยาปลาร้ากับน้ำโคก
บ่มีอยู่ยาพารา กัน โอ้พี่น้องเอ้ยย่างไปคือเก่าว่าเราเอาของมาเก็บหยังอันนี้
ไปสิไปอันงมกระปูมานี่กูปูหอย
ว่าโกยแล้วสิไปหางมกระปู มันยังว่าพัดแล้วนะกกหยัง คนละพาโอ
ครบ้ ครบเบิด
เอาแจกกันแจกกันคู่กันอยู่บ่
คู่เลยเด้อ
เฮาเด้
ไม่ได้ได้เลยลูก
เอาเด้อจะบ่เอาเด้อมันกระดึงนี่เอา
เออ
ร้อยห้าสิบ
เอา มวยก็ได้แล้ว
เหลือหันในลูกน้อยผู้เดียว
โอ้พี่น้องเอ้ย
บ่นั้นเอาไปให้
แม่บุญถ้า
ก็
มวยแล้ว
สมมุติว่าเห็นหน้าสอกอยู่กลางกลางกันหน้าบ่ต้องบ่ต้องสงสัย
เปิด
ย้อน
เป็นยัง
แก้ว
ลุงน้อย
เอาเยอะอยู่บ่เด้อ
เอ้ยแม่บุญ
ฮะ ไปไปเดี๋ยวเฮาหิวกันเออไป
บ่มันคือเรือ
เอามายังไงนี่น่ะ
อืมอ่าพี่น้องเอ้ยนะ
ไปปลูก
อ่า
อันนี้จะไปปลูกอยู่อยู่หน้าเจ้าอะไรเดี๋ยว
อันนี้พระบาท
อันนี้
ไปปลูก
ผัดตัวนี้
โอ้ไปไปสัน
อ่า มาแต่เฮือนพ่อครับ
เอ้ยไอ้ไอ้ทงผ้าฮะ
โอ้มื้อนี้สิแดดบ่จักดอกมื้อนี้
บ่ว่าซื้อซอยเจ้าก็ได้นะ
บ่แดดแม่บุญ
บ่บ่เป็นหยังลุงย่างไปแล้วเฮาถือก็ได้
ไป ให้นั่น
เออเฮาถือก็ได้
ให้เบาแนวเด้
อันถือใส่
หันให้ลูกสาวถือหันให้ลูกสาวถือได้
มี มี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 ซุ่มบ่เต็มมานำบ่ต้องย่านดอก
หึ ไผบ่เต็ม
เด็กแม่นเบิดละหาหกคนนะ
อ่าเว้าแล้วมีแต่คนบ่เต็ม
อีหลีใด
เขาทำหน้าผมเป็นเด้อ
โอ้ บ่ผ่านละ โอ้ยได้เลยมื้อนี้หลายกว่าเก่ามื้อนี้
มาเพิ่มมือนี้
ปูปลาว่ามื้ออื่นสิชวนหมู่มานำมื้อนี้บ่ได้มาซ้ำนอกบ่
ปูปลานอกแล้วมือปูปลา โดนน้ำเลยนอกแล้ว
เออ โอ้
แกงใส่หน่อไม้
อันนี้เห็นยังกระยากอันกะ
ฮะแกงใส่หน่อไม้บ่
เออแกงใส่หน่อไม้ก็ได้แกงใส่กระดูกหมู
คันคออยู่อยู่
ตัวมันจูมเนาะ ป้าคือคักแถววันนี้
เคยกินอยู่บ่เจ้าแกงอันนี้
เคยแกงใส่หน่อไม้เขาเคยกิน
อืม อ้อมใส่กระดูกหมู
โอ้ยอย่าเฝ้าแซงมาไหม
ระวังล้มได้อีหล่ะเอ้ย
ผู้บ่าวเซ็กซี่
เอ้า ว้าว
ผู้น่ะผู้ว้าวว่าซั่น
หน้าขึ้นลงใช่ป่ะ
<laughs> เมารถ เออเบิ่ลูกสาวของคุณความงามผู้
หมู่หมู่เขาละว่าว่าเฮาหนาทรงหนาใสเจ้า
เออผู้สาวไปน้ำแน่
เอาเอาผู้สาวไปน้ำแน่นะเฮ้ยนี่มีผู้สาวนี่
เอาน้องไปนั่นแน่
เออ อ่ะพี่ดอกไอ้ตัว
จะได้มวยเจ็บหัวบ่มวยบ่
มาคือประแดกกันล่ะ มาประแดกคือมามันบ่แตกดอก
โอ้ยบ่แตกดอกว่าซั่น
เดี๋ยวไป
ปูปลาบ่มาบ่ม่วนแล้วมื้อนี้ว่า <laughs> พากันกระโดดนองน้ำเมื่อวานนี่ อ้าวเจ้า อ้าวเจ้าผู้นางมีถอดเกิบไผมีไผในถอดเกิบมื้อนี้ <laughs> อ้าว <laughs> น้องเอ้ยมื้อนี้ม่วนซื่นมื้อนี้หลายคนบ่ ทางหลังก็นางยาบยาบมา <laughs> เมื่อยปะ
บ่เมื่อยปานใด
หนักปะแบ่งกันลูก
พ่นหมอพ่น
ฮะโอ้หมอน้ำบ่เอาบ่แบ่งกันเฮ้ย หมอเพชร <laughs> เอาแม่มวยท่า แม่มวยลากท้ายหมูระวังแม่มวยหายเด้อ
ลูกลูกสาวเราเป็นวิน
ลูกสาวเป็นวิน
เออให้ยาดมกองหนึ่ง
พยาดมไปได้ได้มวยไหวบ่ล่ะ
โดยคะแนนเรา
ปู แม่มวยก็ไผอยู่
คนเดียวเรา
มีบุญเฮ็ดหยังนะฮะ
ใส่
เฮ็ดดอกไม้นะ
โอ้ยเฮ็ดเบื่อแหละตัวน่ะเฮ็ดจิตารักแล้วบ่พัด
นี่คือเฮ็ดบด
เป็นจังได๋นางเมื่อยบ่เจ้าก็กินติล่ะน่ะมันจะมีแฮง
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์
ยังเย็นอยู่เนาะ
เออยังเย็นๆแบบซื้อบ่แม่นซื้อเย็นเด้ <coughs> มาย่างเป็นย่างทางนั้น เป็นย่างทางนั้นนั่น <laughs> บ่เพชรแล้วแจกไปน้ำทางแล้วอ่ะ กูเด้พี่น้องเอ้ยโอ้ เออ มานี่หลายคนมานี่สิบสามคน เอ๊ะทางพี่ก็ได้ อีกเครื่องหนึง <laughs> อีกเครื่องหนึงอีกเครื่องหนึง
หน้ามันวุ่นบ่ไกลๆหรือ
ไกลบ่ ออกกำลังกายออกกำลังกายพอดีพอดี
หักษาหุ่นหักษาหุ่นแม่มวย
แม่นฮะมาบ่ทันกัน กลุ่มนั่นขึ้นก่อนเลย กลุ่มยังกลุ่มหนึ่งบะนี่ ครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ มากันอยู่สิบสามคนเนาะ อ่าพี่แหละ น้ำห้วยผู้กลุ่มหนึ่งขึ้นวิทย์แล้ว นี่ลงมาแล้วพี่น้องเสียงหัวเซลๆลงมาเลยวัยรุ่น <laughs> พี่เด้อทางทางนี้ทางนี้
อยากเล่นน้ำห้วยเด้
<laughs> อยากดินน้ำห้วยลอยลอย ลงมา
ไอลี
ลงมาลงมาระวังเด้อ อย่าเอาหัวลงก่อนนะ <laughs> ลงมาลงมา ได้ได้ถอดเกิบดินแห่ได้ล่ะ
อ้าว
ความเสียงมันละลาย
โอ้โห โหเอาเอา
ใจว่าเขามีใคร
โอ้ดินเทแล้วค่ะ
ฮะดินแห่เอา
ป้าหน่อไม้ลายหรือ
ป้าโทษ ใช้สมการลงหนีแท้หน่อไม้คือลายเถอะวะ
ทำไมกระสะ
หน้าข่อยนะมีแต่น้ำไม่บง
เอ๊ะ
ระวังระวังไฟสิกิ้งลงมา
ไปทางไหนแม่บุญ
พี่พี่
เออวิธีลงไป
<laughs> ทางมันสิเมื่อบ้านนี่เลยนาง
ครับคือเก่าอะไร น้อง
อ้าว
น้องเมย์นี่เริ่มสลาดแล้วเด้อน้อง
พญามวยย่าย่า
ไฟจะรถมาผู้
เมย์
บ่หูดิ
ไปขึ้นเลย
อุ้ยแม่บุญคือหมวนเธออยากลอยเด้
เออฮะ ลอยแม่
เปลี่ยนจากดำนามาดำอัน
โตเลยเนาะ
ไปไปไป
นี้ได้บ่
ได้ได้ เศร้าแล้วมวย หนึ่งมวยเมา <laughs> หนึ่งมวยเมารถ
ผู้บ่าวมาแล้ว
ใครผู้บ่าวมาทางใด
ผู้บ่าวมาแล้วมีแห้งยาวๆแล้วดำนา
เห็นน้องไม้ผู้บ่าว
เออเอิ้นผู้บ่าวไปดำซอย
ได้ครับ
อ่ะใครจะถอดถอดเด้อเกิบ ขึ้นท่าห้วยยังอีกห้วยหนึ่งแม่นฮอดบ่นี่
ก้อย
<laughs>
ยังอีกหวยนึง
ห้วยแรกนี่ยังอีกห้วยสอง
น้องน้องไม้นี่บ่ถอดเกิบนี่มีอดีตเด้อ
ยังมีอดีตเหรอจัน
แม่นบ่
โอ้
เออเขาก็มีได้ดีดฮะดีดไปดีดมาอยู่
ผมว่าแล้ว
<laughs>
เมื่อคิวดอกมันเป็นได้
ไป
เกือบขาดจะติ
เอาจะเอาพุทธเอาจะนั่งเนี่ยใหม่
พุทธจะนั่งบ่ อย่านั่งมาปลูกดิ
แม่แล้วมาปลูกไว้
อันนี้ผักแพรวกับผักอะไรยังผักโหระพา
ปีหน้าปีหน้าเบิ่นมึง
อ่า ปีหน้า
อ้าวนะปีหน้าเนาะ โอ้ปีนี้ก็มามื้อนี้ก็หยุดซะก่อน
มื้ออื่นบ่มาบ่
มื้อบ่มาเลยมื้อ
มื้ออื่นนี่พัก
พัก
โอ้ยเนาะ
ไปดำใช้มื้ออื่น มีสบายมื้ออื่น
มื้ออื่นนี่พักว่าซั่น พักผ่อน มาอีกเป็นหยัง
มันมีหม่องดำบ่มื้ออื่น
<laughs> มื้ออื่นนะเออเดี๋ยวสิไปเบิ่งน้ำให้มื้อนี้ <laughs> มีเป็นหยังมันสิบ่มี
คันมีก็มาคือเก่า
ว่า มื้อนี้เราว่าเห็นบ่
โดย
บัดเราใส่ปุ๋ยนี่มันสิขึ้นได้นี่มันพอดีเลยนี่
อืม
ย่างมันก็สิไกลนี่ถ้าว่าเฮาเคยย่างแล้วก็ก็บ่ไกล
ถ้าผู้สาวให้ไว้แล้ววะผู้
เขาว่าหอดได้ดิ เขาว่าหอดได้พ่นสีนี่
ธรรมดาท่านบ่ท่าน บอกเผ็ดครับ
มาเด้ บ่ฮอดดอก
เอาเผ็ดคือนักให้ฮอดพุ่นแหละ
ลูกอ้ายบ่นะบ่แม่นไอ้ต้นบ่ทางหลังนะ
แม่นแหละ
ไผสิไปนำเรา
เฮาแล้ว
เอาแล้วคือว่า
<laughs> ไม่เฮาเด้อว่ะ
น้องไม้ไปจ้ะ
พาซิ่งเด้อพาซิ่งเด้อ
ได้นี่เนาะ
เฮาซ่อนเฮาซ่อนเพิ่นว่าได
แล้วมันลงแล้ววันนี้
เอ้า
บ่ได้แล้วจ้ะ
เอาเพิ่นบ่กล้าขี่ลงห้วยวะ
ญาติแล้ววันนี้
โอ้ยคือสิย้าน
เออเขาอยากเขาตายค่ะนี่
โอ้ลงรถบัดขึ้นท่าแฮงคักแล้วค่ะ แล้วพาบืนท่าค่ะ
บ่ได้คันว่าไหลลงมาเหรอ
เขา มาอ้าวเออ เอ้ยห่วยเลย
วิทย์ห้วยนี่ก็ฮอดบัดนี้
ยังอีกสองทงอีกอย่างอีกสองมือยังฮอด
อีกช่างเอิงละ
ไว้ได เออไก่คือเนาะ
หาทำไมไล่บ่หรือทำไมบงกันน่ะ
เอาไปนี่
อู้ถอด
พอดีล่างไปแข้งขาไปมันจังเย็น
ว่าเขาอยากลอยได้อยากลอยคือปลาค่ะนะ
อันนี้แม่ลอยดู
เขาเลยอีสาปลา
เอาไหม ลอยเบิดมือบ่อยขึ้นสิหายเลยเงินคืนเหรอ
ปลาค่ะนะ
ลอยอยู่ดีเบิดมือเบิดเว้นเลย
ปลาค่ะนะ
หายเบิดเลย
นี่ถ้ามึงเป็นป้าแหละแหละกูสิอาบน้ำได้นี่ ป้า
ที่เป็นปลายังล่ะ
ปลา
ปลาไหลบ่
บ่เขาต้องเป็นปลาตัวที่กินบ่ได้แล้วเนาะคันว่ากินได้เขาก็ย่านตายคือกัน
ฮะ ปลายังกินบ่ได้
ปลา ปลา
ปลาปลาดูดฝุ่นบ่
เออเออแมนแมนแมนปลาดูดฝุ่น
ก็นั่นแห้งแซ่บ
<laughs> บาพัดแล้วสิเป็นคนกิน
ปลาน้ำปลาน้ำ
ปลาน้ำ
บ่เด้อ
ห่าน
เป็นปลาลัก ปลาปลาปลาเป้าอันนี้
ปลาปลาละซี่บ่
บาพัดแล้วสิกินปลาดูดฝุ่นก็ได้
เป็นปลากับเป็นปลาดูดฝุ่นกับ
อ่ะ ไม่ได้ไอ้ต้นถ่าอยู่ไปนี่ไหมไหม <laughs> ก้อยล่มนะเนาะ โอ้เขาสิอัดไปเลยโห อันนี้แม่ขี่นะแม่ ไม้มันขึ้นรถละ ไปพาซิ่งรถตกกระเทนาโห
โอ้ยต้องบ่ต้องยาก
อันนี้สิฮอดอะไรเทียงอันนี้
เอออันนี้บ่เคยมายังบ่ฮู้
ทั้งหน้าร้อนเนาะแม่บุญ
แม่นแม่มาปีกายนี่มาทางนั้นเด้มาทางเซโนขี่รถจักรมาเด้
ก็อยากลกในกะนี่งาม
ไปรกอยู่หน้าข่อยอยู่
เขาจ้างว่าเจ้าบ่มาละหาพันเด้อ
เออ
เพราะว่ามีมีเจ้าอ่ะ ว่าเจ้า
พี่น้องเอ้ยมาฮอดแล้วมาฮอดหน้าล่ะ ฮอดหน้าแล้วฮอดหน้าแล้ว อ่ะเมื่อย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 มันไกลผู้เด้อห้องน้ำเด้อ
เข้าห้องน้ำไม่
ห้องน้ำมีเด้อ
นะโดยสบายด
โดี
ฮอดหน้าเลยเนาะ
ย เมื่อยบ่
บ่เมื่อย น้อยหนึ่งเลยเว้ย
ไปนั่งอ่ะนั่งซะเมื่อยนั่งซะเมื่อยวัยรุ่นนะวัยโพดผู้
<laughs> ไวแหละ
บออันนี้ค่ะบริบริย่างอันนี้เอานั่ง
ฮะ วะ เอ้าเบิ่งเนี่ย
โอ้ยเป็นหยังเนาะบัดนี้เนาะ
ดีใจเด้เห็นคนมาหลาย
อย่าเอาเข่งพอเลยเด้อ
<laughs> อ่ะพักผ่อนพักผ่อนเดี๋ยวกินข้าวกันอ่ะพี่น้องไอ้ตอนนี้พากันนั่นเสร็จสมบูรณ์ซับกันเด้อให้กินกันเด้อมาพวกหลานมา
สอนคนพ่อคนเฒ่า
ชอบเลยจ้ะ
เออแม่แล้วแม่แล้วแม่แล้ว
สาวสบุญเนาะสบุญบ่สบุญบ้านเฮาเนาะ
โดยโดยโดย ตำมักทั่วลูก บอกจะใช่ ทั่วกินกับปีกไก่แล้วเนาะสมบูรณ์มักทั่วมักพริกคือหยาบจริงอ่ะ มวยมวย อ่าดอกไทยเอ้ยเจ๊มันสอนไว้ลูก
สบุญของเฮาสบุญ
เรื่องมามักพริกน้ำรถ
บ่ สบุญบ้านเฮาหรือสบุญบ้านนา
บุญยังก็ได้ข่อยน่ะโทรมาชาวบุญมาบ่ข่อยคานรถ
สบุญ เออบุญมาแล้วป้าจะอ้นบุญมาบุญมาดิ
เลย
เออบุญมานี่ป้าจะกันย่องโอ้ยฮอดแต่เว้นเนาะเพิ่นว่า
มาเบรกไว้อย่างนี้ไหม
เออเบรกแล้วมั้ยผู้ชาวหมักลายเด้อมามื้อนี้เด้อ
จับคือเบิ่งดูปิ้งไก่ปิ้งกระเซนนะ
อันนี้ โอ้ยต้นน้ำเลยนี่ ตอนเขาอยู่ปลาต้นน้ำเด้
ปิ้งไก่ซีโน
เออปิ้งไก่เซโนผักปิ้งไก่นะ
นี่ บ่เห็นได้เจ้าเขาต้นน้ำเป็นตุเทียนเทียน
ปิ้งไก่อัน น้ำปงแซ่บกว่า
เป็น
เออ
ไก่สามสายพันธุ์
นี่เด้นี่
ปิ้งไก่น้ำปงแซ่บกว่า
เออ
อยู่หัน
เจ้าพ่อเลยเบิ่งหาเด้อว่า
เออ
ยากเลยสาบุญเออสาบุญบุญมาเนาะ
บุญมา
เออเด้เขาต้นน้ำมาเนี่ย
เอามาตัวคิดข่าวเศร้าเศร้าเมื่อยถ่าเด้อผู้อยู่ตาราง
มาใส่กับไปโลกาเศร้าไหม
เอิ้นด้านหน้า
เศร้าพ้นหน่อยเศร้าเมื่อยลบก้า
ลูกค้าลุงน้อยน้อยลุงน้อยกินโปรตีนลุงน้อย
กิน
ทำไมโลกาเด้อ
อ้าวสิคือเครื่องบินแล้ว จะมาแลกเบิ่งอีก
ผมไม่ได้ซื้อไข่มาให้
โย
ผู้ซื้อมันลืมลงหนาลงลัง
บ่บ่จักเพชรมันบ่จักแนวได้เขาเบิ่งอะไร
แม่น
อ่า
ผู้บ่าวมื้ออื่นสิหาหมู่มานั่งหมู่มาแต่ของอดขาดนั่งอยู่โลกนั่งพักกันนั่งโลกเตียงกะ
บ่ไหวแล้วเพิ่นว่านอกแล้วเพิ่นว่า
เตียงมันก็บ่คือเฮือนเนาะมันก็ห้อมแน่
ผัดเนี่ยผัดกับผู้บ่าวคือกัน
มาพี่น้องตอนนี้ขึ้นมาเอา ไปเอาเมียนะบ่เละ
เออนั่งใกล้เบากี้นี่แหละ
เอาเอาเอาไป
ไปก่อนไปแม่นั่งนี่
ไป ตัว เอา
มันแม่ผู้บ่าวนั่งใกล้นี่
สุดมาสุดมาเอา
ว่าว่าไปถือไม่ได้ถือเข้ามาได้
ได้กินข้าวแซ่บ
เทียงมันบ่คือเฮือนเนาะ
ลุงน้องคนนี้เด้อ
เอานั่งไป
ว่า
ไปเข้าเข้า
ไปนั่งเด้อเข่าไม่
เอาลุยลุยลุยใช้ติ๊บเข่าเอามายาย
แค่
อ่า
ถามว่าแต่เพื่อน
อย่าว่าเด้อเงินหมดวัดว่าลุงน้อยเด้อ
มาเด้อมาเด้อมา เอาไปขาเขา
ไป
อ่าเก็บภาพบรรยากาศ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิตำเพิ่มอีก
เอาเสื้อยาเสื้อเสื้อ
มาแม่มวยเอาเข่ามาบ่น่ะ
โดย
โอ้เข่ามีบักหลายบ่ต้องเอามา
ถูกต้อง
มาเด้อสะพุนกินข้าวเด้อ
โดยมามาปั้น
โดยโดยโดยเอาเสิร์ฟแซ่บ
ปั้นเศร้าได้ปั้นเศร้าได้เบิ่นปั้นสวยว่ะ
เดี๋ยวกลางเว้นมีแกงหน่อไม้มีสิ้นอุ้ยอีไม่อีล่ะโอ้ยลืมขึ้นมา
ไม่ใช่
เว้ยลืมแล้วเนาะ
ลืมนางเอกเนี่ย
นางเอก
กำลังนับอยู่สิบสามคนนะหากันนับ
บ่มี บ่มีนางเอกบ่ม่วน
จำใจเงินว่านี่ว่าลืมคนแล้วว่ะหลงคนว่ะ
กินกิน เด็กเข่าป้ากำลังจกเข่ามาเอา
เอาเอา เขายืดไปเท่านั้นอีกแล้ว
หนังไก่ผู้บ่าวและเบิ้ง
เออนั่งใกล้ผู้บ่าว
เออเอาไผเป็นผู้บ่าวเอาเอาเอาเอ
ยังแน่ผู้เบาแหล่ก็ได้
อหุ่น ผู้บ่าวแล้วสิอายผู้สาวอ่ะดิ
ตายแล้ว
ป้าได้กินข้าวแล้วป้า
กล้าคือเข่าลงเด้อ
กินข้าวแล้วป้าเด้อ
กินเข่าบ่ลงเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
เอาเอาพี่น้อง
ลงหันแล้วกินทั้งปาก
กันเนาะมันนั่นพ้นน่ะอย่าไปนะสาวนั่นกะ
เอาสุดแน่ สุดไปแน่ผู้ยับป้า
เออยับเออ
ตำเพิ่มอีกแน่บักทั่ว
เออพอแล้ว
ยังสานี่อาเมียนเอาบ่ ฮะ จักจางจักเข้มตำตำแบบ
อย่าลมมันส่งว่า
แซ่บแซ่
ลม
เผาๆ
บแซ่บ
มันส่งขึ้นเด้ออย่าอย่าดมมันเด้อส่งขึ้นเด้อ
เอา
ถ้าเขาดินอยู่แล้ว อืม อืม
โอ้
นี่มันยังคือ
อันเด้อมังไหม้พะยากับเข่าทั้งหลังค่ะ เอาไปปรุง
ได้เงินนะ เงินเดินได้พอนะ
จักจางจักเข้ม
แซ่บแซ่บ
สงสัยผู้บ่าวเขินเลยนี่เนาะ
เนี่ยอายว่าล่ะอายผู้สาวบ่
บ่สิดอก
บอกกันอ้ายได้กินคำใหญ่ๆเลย
หันลงไปน้องเมฆค่ะ
เอ้ยน้อง เอ้ยน้องลุ่มหนึ่งแหลงเลย
เอ๊ะตอนนี้
กันอ้ายได้กินคำใหญ่ๆพากินพาอิ่ม
ไม่กินได้ได้
ผู้น้องว่าบ่บ่อิ่มน้องสิป้อนว่ะ
แห้งขาดไว้ก็บอกไปจ้ะ
นี่อาพี่น้องไอ้เนาะเดี๋ยวสบุญสิเบรกก่อนตอนนี้เอากินข้าวกินน้ำมันอิ่มเด้
กินข้าวสามัคคีได้เจ้าได้ผู้มากินน้ำตัวรวมกันว่า
อ กินแล้วค่อยกินน้ำหลังกูเก็บเนี่ยแล้วมันบ่มีหม่องนั่งน่ะเด้
กินรถกินรถว่าเจ้าของบ่ทันได้กิน
แต่มันจะเผ็ดนี่ก็เพื่อนที่บ้านกว่านี้มาติ
หิวได้ว่ะเนาะ
เลยเป็นจังได๋แม่มวยเมื่อยบ่ย่างไกล
ก็ธรรมดาแม่
อืมเช้าเมื่อยแล้วก็มีแฮงเนาะ
น้ำว่ามันบึ้นในโอ่งนะ
แม่น้ำกินลูกน้ำกระเต้ากับแม่น้ำกิน
ที่เย็นค่ะ
แต่มันก็อันนั้นเป็นอุธรรมชาติเด้น่ะ
แซ่บแล้วแม่
ข้าวพ่อแม่เฮากินน้ำใส่อุเนาะแต่กี้ อืมกินน้ำสิอุ เคะแน่มักไหม้นะป้าเอ้ยมาใส่ผ้าเข่านี่ ดังเตือผู้เฒ่าเพิ่นจะกินกับมักเข่าได้แต่เฮายังกิน
แม่น
บ้าคนนี้หนูน้อยเท่ากว่าหมู่นะ
ว่า
หมู่นะ
เท่าเท่าไรเลยวะ
ฮะ
กินข้าวทำบ่อิ่มสาวเถากินข้าวบ่าว
เว้อ
ยิงยิงยิงมึงเด้อ ยิงมึงเด้อยิงมึงเด้อ
ลายแล้วซื้อข้าวบ่กิน
โว้
เพิ่น
โตกินเลย
ตั้งมักตัวด้วยนะเป็นยังไงถาม
หวานหวาน
บ่าวพัดเราคอยอยากง่ายไปทั้งนั้นเด้ เอามักไหม้ใช่ไหมข่าวนะ
รถคนใจแม่
หวานหลายแต่ว่าหมดตึกเด้อ
เอายันหมดอยู่ด้วยนี่ฮะ
ยันหมดขึ้นบ่
บอกเป็นยังไงคนสวยกัน
ว่าเพชรกับบ่ปากกูนี่มออันยังมอน้อยนะ
เกินแล้วเกินแล้ว
อันนั้นกับบ่ปากมันนั่นก็ได้
เพิ่นมันอกหักเลยนะ
เว้อ
อะไรพี่ป่ะมีแต่เดียวของบ่
ป้า
พูดเรื่องแล้ว
การการน้องปุ๊ป้ามาบ่มาเลย
ว่าเพชรแล้วเดียวมึงดูอยู่เฮานั่งผิดทางเราอะ
เจ้ากี้แห้งค่ะ
อ่าพี่น้องเนาะบ่หยอกบ่ใหญ่กันไปเด้ออย่าถืออย่าสากันเด้อนะ
ดำไว้ต้องดำขางน้องเด้อ
เว้อ
เขาสิเป็น
ขอยยันน้องบ่ได้ดำฮอดนะ
เขาสิเป็นน้ำมันอันเนี้ยปะได้ล้างล้างกันเลย
บ่ก่อนเพิ่นใส่ไปดำน่ะเพิ่นซ่า
เอาไปได้เลยนะเดี๋ยวสรุปที่ขอจบคลิปคันคลิปนี้ให้กินข้าวกินน้ำแล้วจังลงต่อกันอยู่คลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ไปแล้วเด้อเอากินข้าวกินน้ำซะสำบายดี